วันนี้นะคะโบก็จะพาเพื่อนๆมาทำ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะโบก็จะพาเพื่อนๆมาทำเขาเรียกอะไรฮอร์โมนนมสดนะคะฮอร์โมนนมสดนะคะ แต่สูตรของโบนะคะ โบจะทำผสมกันนะคะฮอร์โมนนมสดกับฮอร์โมนไข่นะคะ โบจะเอามาผสมกันเลยนะคะ มันก็ดีไปอย่างหนึ่งนะคะ มันสะดวกกับเราด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่ามีอุปกรณ์อะไรกันบ้างนะจ๊ะ ค่ะ อุปกรณ์ของโบนะคะ ก็จะมีนี่เลยจ้า น้ำตาล ผงชูรสนะคะ อันนี้คือผงชูรสนะคะ โบได้ใส่กระปุกเอาไว้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็คืออ่า เขาเรียกอะไร เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ เป็น เป็น เป็นเหมือนกระทิงแดง เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ หรืออะไรก็ได้นะคะ เขาเรียกอะไรนะ อ่า เขาเรียกอะไร น้ำชูกำลังเหรอ <laughs> อะไรนะคะ เรียกไม่ถูกนะคะ แต่ว่าที่ไทยก็จะเป็นพวก เอ่อ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ พวก กระทิงแดงอะไรอย่างนี้นะคะ ใช้ได้นะคะ แล้วก็ อันนี้ก็คือนมเปรี้ยวนะคะ นมเปรี้ยวโบจะใช้สองกล่องนะคะ เอ่อ สองขวดนะคะ เพราะโบจะทำแบบเทอร์โบนะคะ ก็สำคัญเลยก็คือไข่ไก่นะคะ โบจะใช้ทั้งหมดสี่ฟองนะคะ ไซส์ไหนก็ได้นะจ๊ะ แล้วก็นมสดค่ะ ปะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยจ้า ค่ะ เมื่อกี้ลืมบอกไปนะคะ หาขวดมานะคะ หาขวดประมาณนี้นะคะ จะเป็นหนึ่งลิตรครึ่งหรือสองลิตรก็ได้นะจ๊ะ โอเค ค่ะ ก็มาผสมกันเลยเนาะ อันดับแรกนะคะ โบจะใช้น้ำตาลก่อนนะคะ เพราะว่ามันเป็น มันแห้งเนาะ โบจะใช้ไข่ทั้งหมดสี่ฟองนะคะ โบก็จะใส่น้ำตาลประมาณแปดช้อนนะคะ แปดช้อนโต๊ะนะคะ ใครมีช้อนโต๊ะก็ใช้ช้อนโต๊ะนะคะ ที่บ้านโบไม่มีช้อนโต๊ะนะคะ มีแต่ช้อนยาวๆแบบนี้เนาะ ค่ะ ก็นี่เลยนะคะ ใส่ลงไป โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ น้ำตาลใส่ไปแล้ว ต่อไปผงชูรสนะคะ โบจะใส่ผงชูรสประมาณสี่ช้อนโต๊ะนะคะ เพราะว่าเรามีไข่ทั้งหมดสี่ฟองเนาะ โอเค ผงชูรสแพงมากค่ะตอนนี้ นี่นะคะ ผงชูรสนะคะ สี่ช้อนค่ะ เดี๋ยวโบขอใช้ตัวเก่าก่อนนะคะ ตัวเก่ามันเหลือนะคะ อาจจะไม่ถึงช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปนะคะ สี่ช้อนโต๊ะนะคะ นะคะ สี่ช้อนโต๊ะ เมื่อกี้มันไม่เต็มช้อนนะคะ เลยเพิ่มเข้าไปนะจ๊ะ โอเค ค่ะก็ใส่ลงไปแล้วนะคะ ของแห้งๆนะคะ ใส่ลงไปก่อนนะจ๊ะ อันดับต่อไปค่ะ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ โบจะใส่แค่สองนะคะ สองช้อนนะคะ สองช้อนโต๊ะใหญ่ๆ หนึ่ง สองนะคะ พลังเทอร์โบจ้า อันดับต่อไปนะคะ คือนมเปรี้ยวจ้ะ ใส่ลงไปเลย สูตรของโบจะไม่เหมือนใครนะคะ แต่รับรองและประกันว่าพืชผักของโบสวยแน่นอน นะคะ โบจะใส่ลงไป ทั้งหมดสองขวดนะคะ ยาคูนะคะ หรือจะนมเปรี้ยวยี่ห้ออะไรก็ได้นะจ๊ะ โอเคนะคะ ต่อไปนะคะ โบจะตอกไข่นะคะ ลงไปนะคะ ที่ บางคนเขา เขา เขาเรียกอะไร เขาจะทำใส่กลวยนะคะ หรือใส่ถ้วยนะคะ แต่โบจะใส่แบบนี้นะคะ เปลือกไข่ไม่ต้องทิ้งนะคะ ขยำ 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 แล้วก็ เอาลงไปด้วยเลย นะคะ เดี๋ยวโบจะเขย่าในขวดทีเดียวนะคะ เปลือกไข่ไม่ต้องทิ้งนะจ๊ะ ต่อไปนะคะ นมค่ะ นมสดนะคะ ใส่ลงมาเลย นมสดนะคะ หนึ่งกล่องนะคะ ใช้หนึ่งกล่องก็ได้ ใช้หนึ่งกล่องนะคะ โอเค ยัดขยัด มันบ่ลง นี่ มันติดเปลือกไข่ โอเคค่ะ ได้แล้ว จากนั้นนะคะ โบก็จะ ปิดฝานะคะ เดี๋ยวโบขอเช็ดมือก่อนนะคะ จากนั้นนะคะ โบก็จะปิดฝานะคะ ปิดให้แน่นเนาะ แล้วก็เขย่า นี่ เขย่าเลยค่ะ เขย่าให้ส่วนผสมเข้ากันนะจ๊ะ นี่คือฮอร์โมนนมไข่แล้วก็ฮอร์โมนนมสดนะคะ โบใช้ผสมกันเลยนะคะ เพราะว่าเวลาโบเอาไปรดน้ำนะคะ โบก็ แต่ก่อนโบเคยทำแยกค่ะ ทำแยกไว้นะคะ เคยลงคลิปไปแล้วนะคะ โบทำแยกไว้แล้วโบก็จะ เอามาใส่ มันก็เอามาใส่รวมกันนะเนาะ โบก็เลย เอาสูตรนี้มาทำทีเดียวเลยค่ะ นี่ เขย่าไปค่ะ เขย่าให้เข้ากันนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ให้เขย่าให้มันเข้ากันเนาะ แล้วก็ เก็บไว้นะคะ ไม่ต้องเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ หรือใครอยากจะเก็บไว้ในตู้เย็นก็เก็บได้นะคะ แต่ว่าให้คลายฝาด้วยนะจ๊ะ คลายฝาด้วยนะจ๊ะ เพราะว่า มันมี กรดนะคะ ไข่นะคะ มันมีกรดนะคะ ถ้าเราปิดฝาแน่นเกินไปนะคะ กรด มันถ้าเรามาเปิดอีกรอบนึงนะคะ ระเบิดพุ่งใส่หน้าแน่นอนนะคะ ก็นี่นะคะ ก็เป็นเนี่ยค่ะ ปิดแค่นี้ค่ะ ปิดแค่ประมาณนี้พอนะคะ ให้อากาศมัน ถ่ายเทนะคะ เก็บไว้นะคะ หมักไว้ประมาณสามวันนะคะ หรือจะสองวันก็ได้นะคะ สูตรของโบนะคะ โบจะใช้เลยนะคะ อันนี้คือสามารถใช้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องหมักนะคะ แต่ถ้าจะให้ประสิทธิภาพดี ยิ่งขึ้นนะคะ หมักทิ้งไว้นะคะ สามวันนะคะ ตั้งไว้ตรงไหนก็ได้นะคะ แต่ต้องคลายฝานะจ๊ะ ส่วนผสมนะคะ ส่วนผสมที่จะใส่นะคะ โบจะใส่ประมาณ อ่า น้ำน้ำประมาณยี่สิบลิตรนะคะ น้ำยี่สิบลิตรนะคะ แต่ของถังถังของโบมันจะเป็นห้าลิตรนะคะ ถังที่ว่าบัวรดนะคะ ห้าลิตร โบจะใส่ประมาณสี่ฝา นี่ค่ะ สี่ฝาของ ของอ่าเป๊ปซี่นะคะ สี่ฝาของขวดไข่นี่แหละค่ะ โบจะใส่สี่ฝากับน้ำห้าลิตรนะคะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะ ลด วันละหนึ่งครั้งนะคะ เช้าๆ หรือตอนเย็นก็ได้นะคะ บำรุงไปเลยจ้า นี่จ้าบำรุงพืชผลนะจ๊ะ สวยงามแน่นอนจ้า คลิปนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะจ๊ะ